โอเคครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้มาพบกับเกมที่มีชื่อว่า Vampire Fall เกมนี้นะครับเป็นอ่า Dark Fantasy นะครับแล้วก็ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับเก็บเลเวลแล้วก็เดินเนื้อเรื่องนะครับก็ตอนนี้มาอยู่ในที่หน้าแต่งตัวนะครับ อันนี้อ่าฟังก์ชันแรกอันนั้นบนนะครับเป็น Face Body นะครับ Face คือหน้าครับ Body คือร่างกายเนาะอันแรกคือ Type Type นี่คือเพศนะครับหญิงกับชายเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับก็อันนี้ข้อมูลอันที่สองนี่นะ อันที่สองเนี่ยคือเปลี่ยนรูปลักษณ์หน้านะครับอ่าอันที่สามเปลี่ยนตานะครับ แล้วก็จมูกอ่าเปลี่ยนได้ปาก แล้วก็อันนี้อะไรนะอ๋ออันนี้รอยนะครับเป็นรอยรอยที่หน้าโอเค skin tone นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนสีผิวได้ คนไหนชอบแบบผิวเข้มๆนะครับก็สามารถไปเลือกผิวเข้มได้ ส่วนสีตานะครับก็มีให้เลือกนะครับ ส่วนตัวแล้วชอบสีแดงนะครับ ก็มันจะดูเท่มากๆนะครับ หัวข้อใหญ่นะครับหัวข้อที่สองคือผมนะครับทรงผมมีให้เลือกทั้งหมดนะครับสิบทรงนะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ หนวดหนวดเนาะอ่าหนวดหนวดนะครับหนวดหนวดก็มีสีผมนะครับไว้ ให้เลือกด้วยนะครับ ก็สมมุติเรามีหนวดนะเราก็จะมีตามสีสีเดียวกันเลยนะครับ มันก็จะล็อกนะครับโอเค
โอเค
Final Size นะครับก็สามารถตั้งชื่อตรงนี้ได้นะครับ
โอเค
แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็น Lineage นะครับ ก็ได้อ่าค่าทองนะครับ เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านว่าอะไรอ่ะ นักเวทอ่ะ <laughs> โอเค นักเวทนะครับ ก็ได้ค่าพลัง damage ของเวทนะครับ เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าสายเนี้ยเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะ ดีมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นสายตีไกลเนาะโอเค แล้วก็สายถัดไปนะครับอ่าเลนเนจิอะไรสักอย่าง <laughs> ค่าหลบหลีกครับสองก็คือได้ค่า status ในการหลบหลีกนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่าสายตาช่างนะครับ ได้ค่า อี เอ็กซ์ พี ระดับแบบ เอ่อ มันอ่านว่าอะไรไม่รู้อ่านยากชิบเป่งเลยโอ ลีโอทารีนะครับลีโอทารีก็ Hidden Bonus ก็น่าจะเป็นอ่าโบนัสในการ เดี๋ยวเราเข้าเกมกัน <laughs> เป็นการรีวิวเกมที่กระจอกมากเลย โอเค โอเคนะครับ เข้ามาในเกมเนาะก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับสำหรับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวผมจะไปเมืองเริ่มต้นให้ก่อนนะครับ ว่าเนื้อเรื่องเข้มข้นมากนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มาลองเล่นแล้วก็ อ่าดูเนื้อเรื่องกันว่ามันน่าสนใจแค่ไหนเนาะเกมนี้นะครับมีมุมลูกเล่นนะครับ เป็นภาพ สอง ดี นะครับในการเดินเกมออฟไลน์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็แข่งลงจัดอันดับได้ด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นการลง rank นะครับ อ่ามันจะได้ของรางวัลนะครับ ลง rank จะมีอ่าในการลง สิบสี่ วันนะครับผม อ่าโอเคเนื้อเรื่องนะครับมันจะมาประมาณตรงนี้นะครับ แต่แถวเนี้ย ผมอยู่ในจังหวะเนื้อเรื่องที่แบบว่าหมู่บ้านไฟไหม้ไปแล้วเนาะและทีเนี้ยประตูอันเนี้ยมันจะถูกปิดอยู่อย่างนี้อ่า เราจะเจอพวกแวมไพร์นะครับ อยู่หน้าหน้าหมู่บ้านนะครับ โอเคนะครับ พวกแวมไพร์คือพวกประเภทนี้นะครับ นี่พวกนี้นะ อ่า นี่คือฉากต่อสู้นะครับ บัฟอ่า นี่แรงไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเมืองเริ่มต้นเนาะ ผมก็เพี้ยเดียวเลยถ้าเมืองเริ่ม อ้าวมีกล่องตรงนี้ด้วยเหรอ ผมไม่เคยผ่านกล่องนี้เลยเหรอวะ อะไรวะเนี่ย ฮึบ ได้ heal potion หนึ่ง อ่า ประมาณนี้ <laughs> ผมผมโทษทีผมตีแรงไปหน่อย เพราะว่าผมผมเล่นมาไกลมากแล้วนะครับ จากไอ้ตัวเล็กอะไรพวกนี้ผมก็ทำอะไรผมไม่ได้แล้ว เอางี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับอ่าระบบการต่อสู้เป็นยังไง skill เป็นยังไงอะไรนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคทั้งหมดนะครับกับเกมนี้มาเจาะลึกกันนะครับ เพราะว่าผมชอบ <laughs> ไม่ใช่ใครชอบเลยนะ คือผมชอบเกมนี้เดี๋ยวผมจะเจาะลึกทั้งหมดให้เลยเพื่อนๆ โอเค ถ้ามีเสานี้นะครับ แล้วเราเราเล่นเปิดไปเรื่อยๆเนี่ย แผนที่มันจะเปิดไปเรื่อยเนาะ แล้วก็เนี่ยเสามันจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เอ้ยเขียวๆเขียวๆฟ้าๆเนี่ย แบบนี้ อ่า เราสามารถ warp ไปเสาไหนก็ได้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยเสาเนี่ย warp ได้หมด มีพิกัดให้ด้วย ก็กด อ่า กดอันนี้นะครับ แล้วก็กดอีกทีนึง มันจะขึ้น สาม หัวข้อนะครับ มี fast travel แล้วก็ storage แล้วก็ walk away นะครับ ก็คืออันแรก fast travel ก็นั่นแหละครับ เท่าที่รู้กันคือการ warp เนาะ storage ก็คือคลังสินค้า อ่า ที่เราสามารถเก็บของเราได้ อ่า ส่วน walk away นี้เราจะเดินไป อะไรทำนองนั้นผมแปลให้ง่ายๆเนาะสำหรับคนที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอย่างผม โอเค เดี๋ยวเราจะ fast travel นะครับ ไปจุดที่ทำ damage ได้กำลังดีนะ ผมพาไปผมพาไป ก็แผนที่ค่อนข้างใหญ่ครับ ใหญ่เป็น จี ที เอ เลยใหญ่มาก นึกถึงอารมณ์แบบว่าให้อารมณ์เหมือนเล่น Red Dead Redemption อะแต่ว่ามันก็ไม่ได้อลังการเลยเยอะอย่างนั้นนะครับถ้ำอะไรงี้เข้าได้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เข้ามาสู่กับการ พี วี พี นะครับ ก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกนะครับ ว่าหัวข้ออะไรบ้างนะครับ หัวข้อที่หนึ่งนะครับ Weapon นะครับ Weapon คืออาวุธนะครับที่เราจะต่อสู้ อันตรงกลางนะครับ มีขวดสีน้ำเงินกับสีแดง น้ำเงินคือขวดค่าความเหนื่อย ส่วนสีแดงเนี่ย เอช พี นะครับ ก็ตรงๆกันเลยเนาะ ส่วนอันที่สองคือ skill ที่สองคำว่า skill skill เราก็จะได้ใช้ตามค่าความเหนื่อยของเราที่มี โอเค เราสามารถใช้ได้ทั้งหมด เดี๋ยว skill มาเจาะลึกทีหลังเนาะ ส่วนด้านขวาด้าน skip turn หมายถึงว่า turn ถัดไป เกมนี้เป็นเกม turn based นะครับ ใช้สมองค่อนข้างหนัก ส่วนเป็นลูกศรวิ่งออกเนี่ย ก็นั่นแหละครับ วิ่งหนีมาซัดกันสักนิดหนึ่ง อารมณ์ในการตบตีมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ อ่า ตรงนี้การโจมตี auto นะครับ อ่า นี่นะครับ ปึ๊บปั๊บ ปั๊บแป๊บนะ โอเค อันนี้ผมใช้ skill หายตัวนะครับ ฟัน อ่า ขว้างมีด ไม่จบเหรอวะ เลือดเหลือสิบสองเหลือทำไมอ่ะ โห แล้วผมโดนใบนะครับ สองรอบ หมับหลบ ทุกครั้งที่ผมหลบนะครับ จะเพิ่มเลือด ฟึบ อ๋อ หลบไม่ได้เว้ย ฟัน บับ เอาต่อย เออ ต่อยสองหมัด จบ โอเค การต่อสู้มาแนวๆนี้นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ดีใจมากๆนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณห้าร้อยปีได้แล้วนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ